สวัสดีจับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันนะครับ โอ้ยทำสิ่งดีๆ วันนี้เรามาเจอกันนะครับกับคลิปวิดีโอในหัวข้อสถานการณ์ ครั้งใหม่นะครับ ที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนตั้งชื่อคลิปนี้ตั้งยังไงนะ ก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปนะครับ ผมไปแวะดูช่องพี่หมอท่านหนึ่งมานะครับ กดคำทำนายน้อมรับเอาไว้แล้วนะ น้อมรับสิ่งดีๆนะครับ แต่นอกจากจะน้อมรับสิ่งดีๆในด้านของคำทำนายแล้ว ผมก็ เอฟ ซี นะครับ ผมก็ อ่าประมาณว่าอธิบายไงดี คือคือคือ โอ้ยตั้งอย่าเพิ่งเขินตั้งสติก่อน คือคือคือผมถ้า คุณผู้ฟังเป็นผู้ชายอ่ะคุณเคยคุณเคยเจอ ผู้หญิงหรือเจอใครที่ชอบมากๆแล้วเวลาเรานึกถึงหน้าแล้วเราพูดไม่ออกไหมเออผมเป็นแบบนี้แหละตอนเนี้ยนะ อ๋อสติสติสติเอาเอาหน้าเอาหน้าพี่เขาออกไปก่อนนะ ทั้งหน้าตาทั้งเสียงเขานี่น่ารักมากพี่หมอท่านนี้อ่ะเดี๋ยวให้คุณไปสืบกันเอาเองแล้วกันว่าเป็นใครนะครับแต่ผมแต่ผมว่าหลายๆคนน่าจะเดาได้ไม่ยากแหละเพราะว่าผมก็เคยพูดถึงแล้วนะฮะอ่ะโอเคกลับเข้าสู่เรื่องของเรานะเดี๋ยว สติสติตั้งสติก่อน โอเค พร้อมมาเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันหน่อยดีกว่านะตั้งสติก่อน นะครับเขินไม่ไหวอ่ะ ขณะผมกำลังทำคลิปเนี่ยผมก็หน้าแดงหน้าแดงเอาไม่น่าแบบหน้าแดงจริงๆเนี่ยผมนั่งดูเงาดูกระจก นะ หยุดแดงก่อนทำคลิปทำคลิปทำงาน เออ อ่ะเดี๋ยวเช็คพลังงานตัวนี้ผมใช้สำหรับพระอาทิตย์นะครับทำนายนะดูพลังงานดูสถานการณ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเร็วๆนี้นะผมมาลงคลิปในช่วงประมาณต้นเดือนนะครับมีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งผมเชื่อว่าตัวผู้ฟังเองน่าจะพบเจอกับพลังงานหรือสถานการณ์บางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงมาบ้างแล้วแหละโดยตัวคุณจะรู้สึกได้เองนะในบางคนนะครับบางคนอาจจะไม่รู้แหละเดี๋ยวเราก็จะมาไขข้อข้องใจกันว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ใช้สำรับเดียวก็พอนะเดี๋ยวจะเสริมด้วย Oracle นิดหน่อยเพื่อเป็นการเสริมพลังงานและ confirm กันนะครับขอกลางสำรับหนึ่งใบนะครับ คุณพระสองถ้วยเลยเหรอ แสดงว่าสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน มีหลายคนเลยนะครับที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอนี้เนี่ย มีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะได้มีพลังงานความรักเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้แหละเป็นบทบาทแบบไหนนะเดี๋ยวขอเปิดอีกสองใบได้ไหม ดูสถานการณ์โดยรวม โอ้ยผู้อ่าน ตั้งสติตั้งสติทำคลิปก่อน อ่ะหนึ่งไม้เท้า ผมสับไพ่ไปผมก็เขินไปคุณเคยเห็นผมตะกุกตะกักอย่างนี้ไหมล่ะจริงๆผมก็ตะกุกตะกักมาหลายๆคลิปแหละแต่คงไม่เป็นมากขนาดนี้ โอ้คุณพระ คุณพระช่วย Strange มีพลังงานเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวจริงๆด้วยครับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ นะเป็น timeless นะดูได้ทุกเวลา คุณมาเจอคลิปเนี้ยตอนไหนก็ตอนนั้นเลย หนึ่งอย่าง นะครับพูดย้ำอีกครั้งเรื่องความรัก มีพลังงานความรักเข้ามาทักทายในชีวิตคุณแล้วนะผมให้คนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ผมให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีพลังงานความรักเข้ามาทักทายคุณแล้วครับในตอนนี้นะฮะ เป็น อะไรที่บอกเหมือนประมาณว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักหรือคนคนนี้ที่เป็นบุคคลในดวงใจของคุณน่ะเป็นคนคนเดียวเท่านั้นที่มีความสำคัญคนคนเดียวเท่านั้นที่มีความสำคัญกับคุณ เก่าก็ได้เนื้อคู่ก็ได้คู่แท้ที่คุณอธิษฐานร้องขอก็ได้ มันมีคำว่า strange เข้ามาด้วยความหมายของมันคือมีเรื่องราวเกี่ยวกับ การอดทนรอคอยอะไรบางอย่างมานานแสนนานผมมองหนึ่งอย่างก็คือคุณผู้ฟังนะครับอาจจะอันนี้ไม่ได้ตรงทุกคนนะมี ความอดทนนะครับรอคอยที่จะเจอรักครั้งใหม่มานานแล้วผมใช้คำนี้แล้วกันคือนานมากแล้วไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอายุเท่าไหร่วัยใดก็แล้วแต่คุณรอคอยข่าวดีหรือพลังงานด้านความรักนะครับมานานมากแล้วอาจจะเป็นคนเก่านะครับคนในใจของคุณที่อยู่ในใจมาตลอดที่มันสลัดไม่หมดกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นได้ในสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะรวมถึงคนใหม่ๆก็ด้วยถ้าเกิดคุณไม่มีใครก็อาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาทักทาย คุณนั่นเองแต่ผมยังไม่เห็นนะว่า บุคคลที่เป็นความรักครั้งใหม่หรือ พลังงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีลักษณะอย่างไร นะครับ แต่ที่แน่ๆ ความรักเข้ามาทักทายเข้ามาเคาะหัวใจคุณเรียบร้อยแล้ว เคาะเพื่อ <laughs> เคาะเพื่ออะไร อ่ะเดี๋ยวขอดูต่ออีกหน่อย สถานการณ์ต่อมาที่คุณจะได้เจอ โอ้คุณพระสองเหรียญ การติดต่อสื่อสาร อีโก้ เคลียร์ใจ โอ้ ผมอ่านให้สองแบบนะเอาคนที่มีคนในใจแล้วรอคอยคนคนนี้กลับมาผมเห็นพลังงานตรงนี้มากที่สุด เดี๋ยวคนคนนี้ภายในสองวันหรือสองสัปดาห์จะมีเบาะแสผมใช้คำนี้แล้วกันเอาภาษานักสืบเบาะแสร่องรอย ของคนคนนี้โผล่เข้ามาในชีวิตของคุณเช่นอาจจะโผล่มาในรูปแบบของโพสต์ใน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 สตอรี่ในโพสต์ใน Facebook ไอ จี นะครับ หรือไม่หรือไม่ตรงๆเลยมีการทักเข้ามาในโซเชียลมีเดีย แต่ลักษณะการทักเข้ามาเนี่ยมันเป็นเชิงเด็กถือดาบ ถ้าพูดกันตรงๆอย่าโกรธนะประมาณว่า เหมือน ข้องใจอะครับว่าเออทำไมถึงตัดจบกันไปอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องราวของคุณทั้งคู่เป็นยังไงถึงได้ห่างๆหายๆกันไปแบบนี้แต่ผมยืนยันหนึ่งอย่างนะเพื่อนๆตั้งใจฟัง คนคนนี้ไม่ใช่พลังงานของคนที่เคยทำร้ายคุณแน่นอน ในกรณีนี้มันจะเป็นกรณีที่ อยู่ดีๆก็หายกันไปหรือไม่ก็ไม่เข้าใจกันแล้วก็หายกันไปโดยที่ไม่มีการทำร้ายจิตใจกันในเชิงนอกใจมือที่สาม หรือการใช้ คำพูดหรือการกระทำทำร้ายกันแรงๆพลังงานแบบนี้ผมไม่เห็นในนี้เลยเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เพราะว่ามีผู้ไม่มีผู้ขออภัยมีผู้ฟังหลายๆท่านก็ไม่ต้องการคนเก่ากลับมาอันนี้ผมอ่านจากในคอมเมนต์นะครับอ่านมาหลายๆคลิปเลยก็เลยรู้ดังนั้นผมเลยพูดดักไว้ ในกรณีนี้จะเป็นกรณีที่ห่างหายกันไปด้วยความไม่เข้าใจกันมากกว่านะครับเดี๋ยวคนนี้จะเข้ามาแต่การทักทายหรือการเริ่มต้นบทสนทนานี่ก็มาในรูปแบบไม่ค่อยเข้าใจก็คือเริ่มต้นได้ไม่สวยเท่าไหร่แต่สุดท้าย Temperance ครับมันจะเคลียร์กันได้ดีนั่นเอง อีกพลังงานหนึ่งสำหรับไม่มีใครเลยคนโสดโสดสนิทเลยนะครับ จะมีการเข้ามาของคนคนหนึ่งในชีวิตเป็นคนที่สองเหรียญ เข้ากับคุณได้ มีทัศนคติอุปนิสัยหรือพลังงานที่ใกล้เคียงกับคุณมากๆหรือถ้าต่างกันมันจะเข้ากันได้อย่างลงตัว เจอในโซเชียลมีเดียเข้ามาในชีวิตของคุณนะสถานการณ์ช่วงนี้นะครับแต่การทักทายและการพูดคุยกันครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการตั้งกำแพงเล็กๆใส่กันซึ่งผมมองว่าเออนี่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะอยู่ดีๆคนแปลกหน้าไม่เคยเจอกันแต่เกิดความรู้สึกแปลกๆความผูกพันแบบแบบไม่รู้จะหาคำอธิบายยังไงเข้ามาในชีวิตเลยทำให้บางทีอาจจะต้องมีการลองเชิงกันบ้าง ดูท่าทีดูวิธีการสื่อสารพูดคุยของคนคนนี้ ว่าตกลงมันจะเข้ากันได้ไหมแต่ไพ่ขึ้น Temperance แปลว่ามันเข้ากันได้อย่างแน่นอนมันจะสามารถพูดคุยและเคลียร์ทุกอย่างได้อย่างลงตัวนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหมว่ามีสถานการณ์อะไรอื่นๆเข้ามาไหม เอาจริงสิ นี่ใจคอจะเป็นความรักอย่างเดียวเลยใช่ไหม จริงๆนะเพื่อนๆอ่ะผมผมพูดจากใจถ้าที่ผมเห็นน่ะ ความรักนี่มาอันดับหนึ่งเลย ไม่ใช่อันดับหนึ่งอ่ะมาเรื่องเดียวเลยเก้าถ้วย โอ้คุณพระหนึ่งเหรียญ ควีนเหรียญด้วย โอ้คุณพระ เอ่อคำอุทานว่าคุณพระนะผมติดมาจากดูซีรีส์ดูละครนะฮะก็เลยติดมาผมรู้สึกคำคำอุทานนี่มันเพราะดี <laughs> เผื่อคนสงสัยอ่ะเข้าสู่เรื่องของเรา คนคนนี้เอาคนเก่าก่อนพลังงานแรกที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณคนที่คุณแบบตัดไม่ขาดอะไรแบบนี้มีความผูกพันกันจะเข้ามาค่อยๆทำให้คุณได้เห็นว่า จริงใจนะรอบนี้ไม่มาเล่นๆนะรอบนี้มาแบบ ถูกต้องชัดเจน และยั่งยืนนะจะค่อยๆเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ครับอัศวินถือถ้วยแล้วก็เป็นเก้าถ้วยนะค่อยๆเข้ามา ทำให้คุณเห็นว่าเฮ้ยเขาคนใหม่นะเขาไม่ใช่คนเดิมที่อาจจะเคยทำให้ไม่เข้าใจกันในวันเก่านะเขาอยากให้คุณได้รู้ว่าคุณน่ะสำคัญกับเขาเสมอแหละแต่ด้วยสถานการณ์ณตอนนั้นอาจจะด้วยความที่ยังเด็กเกินไปหรือเปล่าหรืออาจจะด้วยสถานการณ์ชีวิตณตอนนั้นที่ตัวเขาอาจจะยังสับสนก็ได้ว่าตกลงแล้วเขาควรใส่ใจอะไรก่อนดีจนกระทั่งพอเวลามันผ่านไป ด้วยความที่ไพ่ตอนแรกมันขึ้น Strength แสดงว่าระยะเวลาที่คุณทั้งคู่ห่างกันนี่คือนานมาก นานมาก กอไก่ กอไก่สามร้อยล้านตัว ต่อพฤด หลักหลายเดือนหลักปี ซึ่งผมมองว่ามันก็น่าจะมีเวลาที่เพียงพอที่ทำให้เขาสามารถคิดหรือสามารถ ไตร่ตรองความรู้สึกหรือเข้าใจตัวเองได้ แต่บางทีอันนี้อันนี้ผมเห็นจาก intuition นะมันมันมันเข้ามาในหัวเป็นความรู้สึกในใจของคุณบางคนอ่ะที่บอกว่า ทำไมเพิ่งมาเอาป่านนี้ นานไปหรือเปล่า ฉันแทบจะ move on ได้อยู่แล้วแต่คุณก็ยัง move on ไม่ได้หรอกผมผมว่างี้นะ อีกกรณีหนึ่งสำหรับคนโสดที่ไม่มีใคร มันมาแนวความรักเลยแหละวันนี้นะทำใจเถอะ คนคนนี้จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่อายุ ขึ้นเป็นอัศวินอันนี้ผมบอกหลายคลิปแล้ว อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเจนไม่ห่างกับคุณเท่าไหร่นะใครดูมาหลายคลิปก็จะจำได้แหละผมพูดบ่อย อายุไม่ห่างกันมากนะครับรุ่นราวคราวเดียวกัน เก้าถ้วยคนคนนี้จะเป็นคนที่ เอาพูดตรงๆอะว่ามีบุญสมพงษ์กับคุณมากเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณในหลายๆด้านให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะครับนะ ลัคนาราศีเหรอเท่าที่ผมเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดดูอีกทีนึงแต่เป็นว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ยเข้ามาเติมเต็มและทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายมากยิ่งขึ้นให้ชีวิตของคุณมีคุณค่าไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาตัวคุณน่ะ คนโสดอะนะเจอคนแบบไหนเข้ามาบ้าง บางคนอาจจะไม่เคยมีความรักเลยก็ได้นี่ผมเจอนะเพื่อนๆใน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 ช่องมีเหมือนกันที่แบบอยู่มาจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้มีความรักครั้งใหม่อะไรแบบเนี้ยเลยอาจจะเป็นรักครั้งแรกของคุณก็ได้นะในหนึ่งเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นรักครั้งแรกก็ได้ คนคนนี้ก็จะเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ว่าความรักที่ดีเป็นยังไง ส่วนคนที่เคยมีความรักและเจ็บปวดกับมันมาตลอดเนี่ยคนคนนี้จะทำให้คุณได้รู้ว่าความรักที่ดีเป็นยังไง แล้วที่สำคัญจะเป็นความรักที่ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา สุดท้ายไม่ว่าตกลงมันจะคบกันยืดหรือไม่นะในความสัมพันธ์อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะ จะเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง ของคุณเลยแหละรักครั้งนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ขอ สามใบแล้วนะเก้าขออีกสามใบสุดท้ายบวกกับอีกใต้สำรับ ก็แล้วกันถ้าอยากจะบอกอะไรอีก Justice ห้าถ้วย Magician อืม ราชินีถือดาบ พลังงานไพ่วันนี้น่ารักนะ ดูเหมือนว่าจะเข้าข้างคุณผู้ฟังมากเป็นพิเศษเลย สี่ใบสุดท้ายบอกอะไรสี่ใบสุดท้ายนี้ได้บอกประมาณว่า สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะมันเป็นสถานการณ์ที่ มันมีเหตุมีผล justice ครับนี่ใบนี้มันมีเหตุมีผลของมันว่าเหตุไฉนถึงต้องเป็นแบบนี้ไม่ว่าสุดท้ายตัวคุณจะรอคนเก่าหรือจะรอรักครั้งใหม่แน่ๆแหละคือเดี๋ยวมันจะมีพลังงานความรักเข้ามาในเดือนนี้ที่จะเข้ามาถึงแน่ๆนอน นะครับไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูในเวลาไหนก็แล้วแต่ จะมีสถานการณ์ความรักเข้ามา ให้คุณได้ตัดสินใจให้คุณได้ลองชั่งน้ำหนักและลองพิจารณาดู ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไพ่ออกมาบอกว่ามันมีเหตุมีผลของมันทั้งนั้น เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องได้เรียนรู้ บางคนอาจจะไม่ได้แค่เรียนรู้แต่มันคือรางวัลชีวิตก็ได้เป็นรางวัลชีวิตที่สมควร ที่จะได้รับ ห้าถ้วย นะครับว่าคุณน่ะ The Magician คุณเก่งครับ เก่งที่รักตัวเองได้เก่งที่ให้อภัยตัวเองได้เก่งที่พร้อมพัฒนาตัวเองและจิตวิญญาณให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นเสมอเก่งที่สร้างความสุขให้ตัวเอง ที่ทำให้ตัวเองมีพลังงานมีพลังกายพลังใจที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์พูนสุข ดังนั้นย่อมไม่แปลก ที่คุณจะได้รับมันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใต้สำรับดันขึ้น Queen of Swords มันมีกรณีบางอย่างที่ผมผมเห็นจากหน้าไพ่นะ คุณอาจจะไม่เอาความรักเลยก็ได้ หนึ่งอย่างนะคุณอาจจะไม่เอาความรักเลยก็ได้ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เช่น ยังสนุกกับการทำงานยังไม่อยากให้มีเรื่องหัวใจเข้ามากวนอะไรแบบเนี้ยแต่คุณต้องได้เจอแน่ๆแหละครับในในในเดือนที่กำลังจะถึงเนี้ยหรือเดือนนี้นะ ต้องได้เจอแน่ๆแหละ หรือไม่หรือไม่หรือไม่อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณจะรับความรักนะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณหรือคนใหม่ที่จะเข้ามา คุณจะใช้สติและเหตุผลมากกว่าความรู้สึก แล้ว มีบทเรียน คุณมีบทเรียนที่ผ่านมา ทำให้ตัวคุณ จะไม่ ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือหลักเหตุและผลและความถูกต้องเป็นอันขาด ไม่ว่าการกลับมาของคนคนหนึ่งที่อยู่ในใจหรือคนใหม่ที่จะเข้ามาก็ตาม ทุกอย่างต้องถูกต้องและชัดเจนหากไม่มีสองสิ่งนี้คุณก็ตัดทิ้งได้อย่างไม่ลังเล อันนี้คือไพ่บอกแบบนี้นะแต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับตัวคุณผู้ฟังนะครับว่าคุณผู้ฟัง จะ ตัดสินใจอย่างไรนะครับมาต่อกันด้วย Angel Answer ครับ นางฟ้าออกมาบ่อยมากช่วงนี้ นะฮะ ในสถานการณ์แบบนี้ต้องการให้นางฟ้ามายืนยันก็ถูกต้องแล้ว นางฟ้าจ๋าช่วยประทานพรให้แก่เพื่อนๆให้หน่อย พี่หมออย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาในหัวผมตอนนี้ เดี๋ยวผมอ่านไพ่ไม่ได้ เขินจริงๆนะเนี่ย หืม อุ้ย forgiveness ครับ ใบแรกอันนี้ผมว่าสำหรับคนที่ อ่าไม่ส่งมันก็เหมาะกับทุกคนแล้วแหละ อ่าโอเคโอเคโอเคผมอ่านอย่างนี้แล้วกัน หายล็อกแรกหายล็อกแรกโอเคหนึ่งสองสาม forgiveness ใบนี้ เอาอันแรกก่อนคนที่รอคอยคนเก่าหรือมีคนในใจ อะไรให้อภัยได้ให้อภัย ผ่อนหนักได้ก็ผ่อนผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ก็ผ่อนนะไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรที่มันผิดพลาดคนเราไม่เคยผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นนะครับ ส่วน คนที่รอคนใหม่หรือจะเจอความรักครั้งใหม่ไม่มีคนเก่ามาพัวพันแล้ว ให้อภัยตัวเอง อย่างที่ผมบอกไปในไพ่ The Magician เมื่อสักครู่ ให้อภัยตัวเอง นะครับให้อภัยตัวเองเยอะๆให้อภัยตัวเองซะนะคิดซะว่าเราได้รับรางวัลจากเบื้องบนบ้าง คนเราทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น คุณก็คู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีนะครับ สองครับ take action ใบนี้เนี่ยถ้าในกรณีของฝั่งคุณนะ ก็คงเป็นเรื่องของการตัดสินใจแหละครับว่าสุดท้ายจะน้อมรับคนคนหนึ่งกลับเข้ามาในชีวิตหรือจะน้อมรับพลังงานความรัก ที่จะเข้ามาได้หรือเปล่า ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆนะครับ อันที่สามเป็นไพ่ที่ผมไม่อยากจะให้ขึ้นแต่มันขึ้นจนได้ perfect timing อ้าวหลายคนงงว่าอ้าวผู้อ่าน ไพ่มันก็ดีไม่ใช่เหรอทำไมถึง บอกว่ามันไม่เหมาะล่ะ คืออันนี้ผมรู้สึกได้ตั้งแต่เปิดไพ่แรกๆแล้วเพื่อนๆนะเพื่อนๆของช่อง Son of the Sun ผมรู้สึกได้ว่าหลายคนเลยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่อยู่ในช่วงที่ดูคลิปตอนนี้นะ อยู่ในจุดที่ พลังงานอะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะ วุ่นวายวุ่นวายในเรื่องของงานกับเงิน ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องปัญหาแต่มันหมายถึงเรื่องที่เหมือนประตูทรัพย์อะครับมันเริ่มเปิดกว้างขึ้นงานเงินโอกาสดีๆมันเริ่มเข้ามาถาโถมคุณมากขึ้นในช่วงเวลาเนี้ย ทำให้คุณค่อนข้างยุ่ง ยุ่งเลยอะมีอะไรให้ทำเยอะมากๆ ก็เลยอาจจะค่อนข้างจะแคลงใจนิดนึงว่าคุณอาจจะน้อมรับไหมนะเพราะคุณในตอนนี้ก็เป็น Queen of Swords ใบเนี้ยเนี่ยใบนี้คือตัวเอกของคลิปนี้เลย นะฮะแต่ไพ่ได้มาบอกว่าเนี่ยคือ perfect timing ต้องมีเหนื่อยแหละผมว่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับเตรียมตัวเตรียมใจนะครับทั้งพลังกายทั้งพลังใจเอาให้พร้อมนะสุดท้ายจะน้อมรับหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะถ้าอยากน้อมรับอยากมีความรักมาทำให้หัวใจของคุณฟูจะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำงานต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามาเยอะมากๆในด้านของการงานการเงินก็เตรียมตัวรับความปังเอาไว้ได้เลย ส่วนใครที่ไม่อยากน้อมรับยังรู้สึกว่าตัวเองยังสู้คนเดียวได้ไม่เป็นไรความรักไว้วันหน้าก็ไม่เป็นไรก็ค่อยน้อมรับกันนะฮะก็ค่อยมาย้อนกลับมาดูคลิปนี้ใหม่ก็ได้นะครับขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้คนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับโอเคครับงั้นผมขออนุญาตกลับไปนอนเขินต่อนะฮะ โอ้น่ารักจริงๆเลย จักรวาลประทานพรอะไรมาให้เธอผู้นี้กันนะโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยหากคำพูดคำจาใดที่ผมพูดไปรู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วมันหงุดหงิดฟังแล้วมันดูแปลกๆอ่ะเพราะว่าผมว่าคลิปวันเนี้ยแปลกๆมากเลย คือทำนายมันไม่แปลกหรอกแต่มันแปลกที่ตัวผู้อ่านเองอ่ะมันดูดูทะแม่งทะแม่งยังไงไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับโฟกัสที่พลังงานตรงหน้าก็พอนะ เฮ้ย อ่ะไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไว้พบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับรักทุกคนครับ น่ารักจริงๆ